บักนาวหวาน บักนาวเค็มค่ะมื้อนี้เพ็ญจะเอาบักนาวที่ดองไว้สองเดือนมาแปรรูปจ้ารสชาติแซ่บแซ่บจ้าไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ จ้าอันนี้ก็สิเป็นบักนาวดองที่ดองไว้ได้สองเดือนแล้วเนาะจ้าหลังจากที่ดองแล้วเนาะค่ะเพ็ญก็ลองเอามาซิมเบิ่งค่ะรสชาติก็บ่ขมเลยเด้อจ้าพี่น้องหอมบักนาวค่ะหอมกลิ่นบักนาวค่ะแต่มื้อนี้เพ็ญสิเอาบักนาวดองที่ดองไว้แล้วเนาะจ้าเอามาแปรรูปอีกเนาะจ้าค่ะจากนั้นก็สิมาบักนาว ใส่กะละมังไว้แบบนี้จ้า เขาจะออกมาหั่นเนาะค่ะ อันนี้กะรสชาติของบักนาวดองกะแซ่บแล้วจ้าบ่ขมเลยเด้อจ้าพี่น้องเพิ่นซิมเบิ่งแล้วเนาะค่ะบ่ขม ที่เฮ็ดไว้ก่อนเนาะค่ะแต่ว่า คือว่ามันอยู่ในขวดในน้ำเนาะค่ะเวลาเฮามาเฮ็ดกินมันก็อาจสิจมไปไสมาไสอาจสิหนักเนาะค่ะเพิ่นก็เลยเอามาแปรรูปอีกแบบนึงเนาะจ้าเฮาก็สามารถเอาเฮ็ดอาหารก็ได้เด้อจ้า อันนี้สูตรนี้เพิ่นสิเฮ็ดเอาไว้สำหรับปรุงอาหารแล้วก็ไว้กินเล่นได้จ้า แซ่บแซ่บเด้อจ้าพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แบบผ่าเป็นหน่วยจังซี่เนาะค่ะบ่ให้เขาขาดออกจากกันค่ะอันนี้เฮ็ดเป็นรสเค็มค่ะเก็บไว้ถ้าปรุงอาหารได้เด้อจ้าแบบนี้ ค่ะเขาก็สิแห้งเวลาเฮามาเฮ็ดมันก็สิบ่ เปื้อนมือเนาะค่ะเฮาก็กดกดลงแบบนี้จ้า ค่ะ กดลงแบบนี้เนาะค่ะ อันนี้ไว้สำหรับที่ไว้ถ้าใส่เกลือเนาะจ้า ค่ะปาดแบบนี้ให้ได้ซุหน่วยแบบนี้เนาะค่ะ ตัดแบบนี้เนาะจ้าปาดแบบนี้เลยค่ะ ค่ะแล้วก็เอา เอามือเฮากดลงแบบนี้จ้ะ ค่ะตรงนี้น้ำที่ดองไว้สองเดือนกะบ่มีน้ำบักนาวเลยเด้จ้ารสขมรสอ่าเฟื่อนรสหยังของบักนาวเขาก็สิหายออกไปหมดแล้วจ้าอันนี้สามารถมากินกะได้แซ่บคือกันเด้อจ้าพี่น้องค่ะกดลงแบบนี้จ้ะ หั่นเลยจ้ะ กดลงแบบนี้ค่ะ ค่ะสิได้แบบนี้เนาะจ้าอันนี้ก็สิเฮ็ดเป็นรสเค็มค่ะ กดค่ะจากนั้นก็สิมาหั่นเฮ็ดแบบหวานเนาะจ้าตัดครึ่งแบบนี้ค่ะค่ะข้างในเขาก็สิบ่มีน้ำเลยเด้อจ้าเห็นบ่ค่ะตรงนี้เพิ่นน่ะซิมเบิ่งแล้วเนาะค่ะ สิบ่ขมแซ่บจ้าค่ะสิหั่นชิ้นแบบนี้เด้อจ้าอันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นรสหวานเอาใส่กระปุกเอาไว้ที่กินเล่นเนาะจ้า ก็หั่นเลยค่ะ หั่นชิ้นประมาณนี้เนาะค่ะ ตอนนี้ก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้ก็จะเป็นรสหวานเนาะค่ะ จะมาเฮ็ดรสหวานค่ะ ก็สิไปล้างทำความสะอาดแล้วเอาเม็ดออกให้หมดจ้า ค่ะ ตอนนี้ก็สิเป็นรสเค็มเนาะค่ะ หั่นแบบนี้ค่ะ ก็สิบีบเม็ดออกให้หมดคือกันนะจ้า ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเอาบักนาวไปล้างน้ำก่อนจ้า ค่ะ ตอนนี้ก็ล้างน้ำทำความสะอาดเอาเม็ดบักนาวออกหมดแล้วเนาะจ้า ค่ะ หลังจากนั้นเพิ่นก็จะเอาบักนาวหวานไปใส่น้ำตาลก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปตั้งไฟกันเลยจ้า เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดบักนาวเค็มเนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้เฮากะมาใส่น้ำตาลเลยจ้า นี่ก็สิใส่น้ำตาลไปสองร้อยกรัมค่ะ ใส่น้ำก็บ่ต้องใส่หลายเด้อจ้า ใส่เศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ ใส่น้อยๆพอให้เขาละลายค่ะ ประมาณนี้จ้ะ หลังจากนั้นก็คนน้ำตาลก่อนจ้า คนน้ำตาลให้เขาเข้ากันให้เขาละลายดีก่อนเนาะจ้า ค่ะ ตอนนี้น้ำตาลก็เริ่มเดือดแล้วเนาะจ้า แต่ยังบ่ทันเอาบักนาวลงใส่เด้อค่ะ เดี๋ยวต้องเช็คเบิ่งฟองก่อนนะคะ ฟองที่เขาขึ้นมาจากน้ำตาลนะคะ ฟองตอนนี้ก็ยังหนาอยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวเพ่งใส่ฟองเขาแบบบางลงกว่านี้เนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะ ฟองที่แตกออกมานี่ค่ะ เป็นหนาๆอยู่เนาะจ้ะ ขั้นตอนการเคี่ยวแบบนี้เนาะค่ะ ใส่ไฟอ่อนเด้อจ้า ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มใส่ได้แล้วจ้า ค่ะ เดี๋ยวเพ่นจะเอาบักนาวลงไปเชื่อมเลยจ้า ลงไปคลุกเนาะค่ะ อันนี้บักนาวที่เฮาล้างทำความสะอาดไว้เนาะค่ะ เพราะว่าบักนาวที่เฮาล้างไว้มันก็ยังมีน้ำอยู่จ้า ตอนนี้ก็หอมกลิ่นบักนาวเด้อจ้า หอมขึ้นมาอย่างคักเลยจ้าพี่น้อง ค่ะ เฮาก็เอาไว้แบบนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือด เฮาก็คอยคนเป็นพักๆเนาะค่ะ ค่ะ เอาน้ำตาลให้เขาเข้าหมดค่ะ การใส่น้ำตาลเฮาก็ต้องใส่หลายเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันสิหวานจนเกินไปเนาะค่ะ รสชาติของบักนาวเนาะค่ะ ตอนที่เฮาบ่ได้ปรุงบ่ได้ใส่น้ำตาลเนาะค่ะ เขาก็สิมีรสเปรี้ยว แล้วก็หอมเนาะค่ะ รสออกเปรี้ยวๆ แล้วก็หอม แล้วก็มีเค็มน้อยๆค่ะ เพราะว่าตอนเวลาเฮาเฮ็ดดองไว้เนาะค่ะ มันก็สิใส่เกลือไว้แล้วจ้ะ มันก็จะมีรสเค็มน้อยๆค่ะ แต่บ่บ่แม่นเค็มหลายเด้อจ้า ค่ะ ก็สิเคี่ยวจนกว่าน้ำเขาสิแห้งเลยเด้อจ้า อ่า ตอนนี้เฮาเคี่ยวมาได้ยี่สิบห้านาทีแล้วเนาะจ้า สังเกตเบิ่งว่าเนื้อบักนาวผิวบักนาวค่ะ ก็สิเริ่มใสขึ้นแล้วจ้า พอบักนาวของเฮาเปลือกเริ่มใสเนาะจ้า ก็ผ่อนเป็นไฟอ่อนสุดเลยเด้อจ้า ค่ะ ตอนนี้บักนาวหวานของเฮากะ เคี่ยวจนแห้งดีแล้วเนาะจ้าค่ะ ไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดบักนาวเค็มกันเลยจ้า หลังจากที่รอให้บักนาวหวานเย็นเนาะจ้า เพิ่นกะสิพาเฮ็ดบักนาวเค็มค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็เอาบักนาวมาใส่เรียงใส่กระปุกไว้เลยเด้อจ้า ค่ะเรียงใส่ไว้แบบนี้ ค่ะ ลงไว้แบบนี้ก่อนค่ะแล้วก็จากนั้นเนาะค่ะก็เอาเกลือโรยเลยจ้ะ โรยแบบนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นก็เอาใส่อีกค่ะ แบบนี้นะจ๊ะ กดลงไปแบบนี้ก็ได้ค่ะ กดให้เขาเป็นแน่นๆแบบนี้ค่ะ กดลงไปเลยแบบนี้จ้ะ จะก็ใส่ไปอีก ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาเกลือโรยอีกรอบนึงค่ะ บ่ต้องใส่เกลือหลายเด้อค่ะ เพราะว่าน้ำดองรอบก่อนกะรู้สึกว่าสิเค็มแล้วเนาะจ้ะ อันนี้แค่เฮาเก็บรักษาไว้อีกเนาะค่ะ โดยที่เฮาบ่ดองบ่ให้มันมีน้ำเนาะค่ะ เวลาเฮาเอาอันบักนาวไปเฮ็ดกับข้าวนี่เฮาก็จะได้จมแบบเบาๆง่ายๆเนาะจ้ะ ค่ะ แบบนี้กะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้ก็คือบักนาวเค็มก็เฮ็ดง่ายๆเด้อจ้า หลังจากนั้นเฮาก็ปิดฝา ปิดกระปุกเลยเด้อจ้า จ้า ตอนนี้ บักนาวหวานเพ้นก็เย็นแล้วเนาะจ้า มาใส่กระปุกเรียบร้อยแล้วค่ะ สิมาบอกถึงรสชาติบักนาวหวานเด้อจ้า แซ่บแซ่บค่ะ เขาก็สิคล้ายๆบ๊วยสามรสเลยเนาะจ้า มีความ หวาน หวานค่ะ หวานก็บ่แม่นหวานหลายเด้อจ้า หวานกลมๆเนาะค่ะ ก็คือหวาน แล้วก็มีความเปรี้ยวของบักนาวที่เฮาดองไว้สองเดือนเนาะค่ะ แล้วก็สิมีออกรสเค็มน้อยๆค่ะ คือรวมๆแล้วแซ่บเด้อจ้า บักนาวหวานนี่ค่ะ อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดไว้ถ้ากินเล่นเนาะจ้า ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นบักนาวดองคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องก็แค่เอาน้ำออกเนาะค่ะก็มาหั่นเป็นซีกๆก็เพิ่มเอาเกลือโรยไว้เนาะจ้าค่ะ อันนี้เฮาก็ไว้เฮ็ดไก่ต้มฟักเนาะจ้า แค่นั้นเฮาก็ปิดฝาไว้เรียบร้อยเลยจ้าค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ เพิ่นก็มาเฮ็ด บักนาวแปรรูปที่เฮาดองไว้สองเดือนค่ะ อันนี้เป็นบักนาวหวานบักนาวเค็มเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้นะขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ที่เข้ามารับชมจ้า